ดูแล้วซื้อเป็น 60 วิกับเอลำปาง เหรียญเลื่อนไม่ผ่าปากปี 2508 หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ดูยังไงไปชมกัน อันดับที่ 1 ครับหูขวามือเราจะมีเส้นขีดขึ้นมาครับและมีรัศมีคมๆจะเป็นรอยขีดวิ่งขึ้นมาและมีเส้นรัศมีเล็กๆล่องบริเวณข้างกระหนกขวามือเราตรงนี้ครับจะมีรัศมีวิ่งบนลายกระหนก 3 4 5 เส้นวิ่งคมๆเลยนะครับตามซอกจีวรนะครับจะมีเส้นสายฝนวิ่งลงมาคมๆครับเป็นเส้นสายฝนครับวิ่งตามซอกตามร่องบริเวณหูซ้ายครับจะมีเนื้อปลิ้นเกินเยอะมากกว่าหูขวาแต่ว่าหูซ้ายครับจะมีเนื้อปลิ้นขึ้นมาตั้งสันนะครับนะพลิกด้านหลังเหรียญครับด้านหน้ากับด้านหลังตัวมะครับจะมีลักษณะรอยนูนเป็นก้อนขึ้นมาครับและมีลักษณะเป็นเสี้ยวพระจันทร์ข้างหน้าและข้างหลังด้านฝั่งซ้ายครับจะมีลักษณะผด ตัวหนังสือครับจะมีเส้นรัศมีวิ่งนะครับบนตัวหนังสือทั้งสองฝั่งวิ่งไหลนะครับเกิดจากแรงกระแทกในการปั๊มทั้งสองฝั่งเห็นไหมครับเจอลักษณะหูเหรียญตั้งและมีเนื้อปลิ้นเยอะๆรอยดุ้งตรงนี้เยอะๆมีโอกาสแท้ 90-99% เลยเหรียญนะครับเริ่มชำรุดนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรอยบล็อกแตกวิ่งยาวตัวตัดครับครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกไปครับตัดมาครึ่งแล้วก็ฉีก ฝั่งซ้ายครับเห็นไหมครับตัวตัดจะเป็นตัดแบบกระดาษทรายเห็นไหมตัดละเอียดนะครับนะเห็นไหมครับนะครับใครมีสวยๆนะครับผมยินดีรับเช่านะครับนะครับหลายๆหมื่นนะครับเนื้อปากกาชุบนิกเกิลส่วนถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำว่ากันไปตามราคาความพอใจของลูกค้าเลยครับ